โปสพื้นที่มีครับ เล่นกับเบนจามินเดวิสโอ้โหพรวดมาแบบนี้ก็กระชากเลยครับเบนจามินเดวิสกดยังติดบล็อกได้ทีนึงขวาว่างอยู่เบนจามินเดวิสจะลองอีกทีไหมยังคลองอยู่โดนเตะผู้สินว่าไงในกรอบด้วยนะครับนั่นน่ะอาร์สนาวีหูสินบอกให้ลุกครับเรียกร้องผู้สินเลยครับคิดว่าเขาน่าจะได้ฟาวล์
จากจังหวะที่เขาได้ครองบอลนะครับแล้วก็โดนเตะในกรอบเขตโทษตรงนี้เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษชัดเจนแล้วก็
เห็นในสนามว่าผู้สินอยู่ตรงไหนแต่วันนี้ก็ถือว่าเราก็ได้เห็นในจังหวะภาพรีเพลย์บ่อยครั้งเลยนะครับเนี่ยครับผู้สินตัดสินใจแล้วลูกนี้เป็นยังไง โอ้แบบนี้นี่จุดโทษนะครับนั่นน่ะ
จะมายิงจุดโทษเองแล้วครับเบนเดวิสอดีตเด็กเก่าของท่าเรือ
กองเชียร์หลังประตูนั้นก็พยายามทำลายสมาธิของเบนจามินเดวิสน่าดูครับ อะไรครับ เบนจามินเดวิสขยับหลอกแล้วโอ้โห เกือบไปครับแต่ก็ยังเป็นประตูครับโอ้สมพรยศนั่นหลงทางแล้วแต่ก็กลับมาเกือบทันเหมือนกัน
เพราะว่าเบนเดวิสยิงไม่ได้ถึงกับแรงมากนะครับ จริงๆคือถ้าไม่เสียจังหวะชะงักไปนิดนึงน่าจะเซฟได้นะครับสมพรยศ คือแล้วเบนเดวิสเนี่ยก็ไม่ได้ยิงมุมเท่าไหร่ด้วยครับ เป็นสมพรยศที่ เสียหลักเสียจังหวะไปก่อนเลยครับทำให้ชะงักไปนิดนึงแล้วก็พุ่งมาเซฟไม่ทัน จุดโทษของเบนเดวิสที่เขาเรียกได้เนี่ยแหละครับล้มช้าไปนิดเดียวคือชะงักไปก่อนแหละครับสมพรยศ จะจะไปทางฝั่งขวาของตัวเองแล้วนะครับ
คือสมพรยศลูกนี้เซฟได้เนี่ยก็น่าต้องเป็นการยิงใหม่นะครับเพราะจังหวะที่บอลออกจากเท้านะเขาหลุดออกมาจากเส้นประตูแล้วนะครับ คือ เบนจามินเดวิสนั่นพอขยับหลอกในจังหวะก่อนที่จะถึงบอลนะทำให้สมพรยศนั่น ก็เหมือนไปคนละทางแล้วแหละครับเบนก็เลือกจะยิงนิ่มๆก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับการท่าเรือครับตามหลังอุทัยธานีอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
การท่าเรือก็เสียประตูจากจุดโทษนะครับอุทัยธานีได้ประตูขึ้นนำจากจุดโทษของเบนเดวิสนาทีสามสิบห้า
ได้คลองบอลลุยขึ้นมาใหม่ครับ เปิดยาวมาให้เบนจามินเดวิสพลิกได้ครับเบนจามินเดวิสแทงต่อมาตรงนี้สวยมากครับทะลุมาแล้วลูคัส ดิอาสแล้วก็เปิดเข้ากลางมาตัวหลังสอดมาชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โหธงไม่มาด้วยครับสองประตูต่อศูนย์อ้าวยังไง โอ้เรียบร้อยเป็นประตูครับผู้สินวิ่งกลับมาเอ้าโอ้วิ่งกลับมานี่มีธงตั้งแต่ช่วงออกบอลตอนแรกแล้วนะครับเนี่ยครับ เป็นจังหวะแรกนะครับที่ผู้สินวิ่งย้อนกลับมานั่นน่ะ แต่เดี๋ยวก็ วี อาร์ เช็คได้แต่ตรงนี้เฮก่อนเลยครับนั่นน่ะ นี่ครับผู้สินมาวิ่งมาเช็คล้ำหน้าตรงนี้นะครับซึ่งก็ดูล้ำหน้าจริงนะครับเนี่ย
ก็โดนจับล้ำหน้าตั้งแต่ลูคัสดิอาสแล้วล่ะครับ ถ้าดูจากมุมกล้องนี้ก็น่าจะล้ำจริงเลยครับลูคัสดิอาส นี่อาจจะยังไม่ทันเห็นว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินวิ่งมาตีธงล้ำหน้านะครับผู้เล่นของอุทัยธานี ประตูแรกของเจ้าตัวกับอุทัยธานียังไม่มาครับนับตั้งแต่มาร่วมทีมเป็นฤดูกาลแรก
ดูครับมุมที่ ซุ้มสำรองนั่นดู กันใหญ่ครับว่าล้ำไม่ล้ำครับ แต่ว่าในสนามยืนยันว่าล้ำหน้านะครับเดี๋ยว วี อาร์ มาเช็คดูอีกที ดูว่าจะได้ไม่ได้ครับลูกนี้
ดูและน่าจะล้ำแต่ถ้าไม่ล้ำขึ้นมานี่การท่าเรือ เอฟ ซี นี่ลำบากหนักเลยนะครับจะตามสองสกอร์ทันทีไม่ได้ประตูครับ ก็ยืนยันว่าล้ำหน้าไปจริงเลยครับจากจังหวะทะลุมาของลูคัสดิอาส ก็ดูครับตีเส้นขึ้นมานี่ล้ำชัดเจน จริงๆจากมุมกล้องก่อนหน้านี้ที่เราเห็นเนี่ยก็น่าจะอนุมานได้แล้วล่ะครับว่าล้ำหน้าจริง โอ้โห แต่ยิงอย่างเด็ดขาดเลยครับดูรอนยิช
บุญเกียรติก็เช็คตำแหน่งตัวเองอยู่ครับ เอาครับ เควินดีลมรามเปิดโด่งมาลูกนี้ต้องลงโขกมาแล้วโอ้โหไม่ตรงครับฟานบูโตสโอกาสทองเลยครับลูกนี้
โขกย้อนทางนี่ถือว่าโขกย้อนทางได้ดีแล้วนะครับแต่ว่ามันหลุดออกนอกกรอบไป ดูจังหวะได้หม่งครับนี่จะหม่งย้อนทางครับ แต่ว่าหม่งลูกนี้ก็หลุดออกนอกกรอบไปพอสมควรเลย เนี่ยได้ลุ้นลักษณะนี้หลายครั้งนะครับแต่ก็ยังเปลี่ยนให้เป็น
เกี่ยวลงก่อนครับคืนย้อนหลังกลับมาทาเดลี่เปิดโด่งมาได้สะบัดมงไม่ตรงครับจังหวะนี้
อ่าแล้วก็ตัวใกล้สุดอย่างเควินก็วิ่งตามไปรับบอลไม่ทันด้วยนะครับ คราวนี้เราจะได้เปลี่ยนตัวแล้วครับอุทัยธานีนี่ลูกยิงไกลของพิรดลได้ออกแรงเซฟบ้างแล้วครับบุญเกียรติ อัดมาลูกนี้ปัดทิ้งออกไปได้และยังดีนะครับแถวนั้นไม่มีผู้เล่นของการท่าเรือซ้ำ
นี่มองขวาจ่ายติดคนแรกแต่ยังเก็บได้ ดุมบูย่าดุมบูย่าพลิกมาแล้วครับดุมบูย่าเปิดมาอานนท์ขวาติดบล็อกครับโอ้โห จะพยายามซัดด้วยขวาดูนะครับแต่ว่ายังโดนบล็อกไม่ได้สุดท้ายล้มไปผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับฟานบูโตสขึ้นมาเองมาที่เควินเควินเล่นกับอาสนาวีหยอดโด่งมาลูกนี้โดนสกัดไว้ก่อนอีกโอ้โหนี่โดนเบียดแล้วแต่ว่ายังกลับตัวหวดได้ครับชาลัมโปสได้สวนกลับด้วยครับดูรอนยิชดูรอนยิชมาเองข้างในมีดูรอนยิชยังไม่ให้ดูรอนยิชหลอกแล้วก็หักข้อมาลูกนี้เอียงแล้วซัดโอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะของเทียโกเวส
น่าจะไปโดนบล็อกของโนบุรุชิมุระครับพุ่งเข้ามาขวางพอดีโอ้โหแต่ว่าร้ายจริงครับดูรอนยิชพาบอลมาเรื่อยๆแล้วก็จ่ายหักข้อมา พุ่งมายิงแล้วนะครับทิโก้เวส เดี๋ยวดูมุมนี้น่าจะชัดแล้วครับว่าโดนบล็อกจริงหรือเปล่าโอ้โหเนี่ยครับมุมเปิดกว้างมาโอ้โหนี่ทำไม่ได้โดมุรุชิมุระนี่น่าจะเสียลูกสองไปแล้วครับพุ่งเข้ามาบล็อกแบบสุดตัวเนี่ยเก็บมือแล้วไปโดนหน้าอกเต็มๆครับคือถ้าดู
วางมาก็เข้าทางอีราฟาน อีราฟานกลับมาเริ่มกันใหม่ อานนท์ อานนท์ให้สุพนันสุพนันเปิดมาตรงกลางโอ้โหบุญเกียรติครับยังชกที่ออกมาได้หมอจังหวะสองโนโบรุยังเก็บได้โนโบรุให้สุพนันสุพนันจี้เข้าหาก่อนครับแล้วเปิดกลับมาใหม่สะบัดมงโอ้โหไม่ตรงครับ โอ้โหนี่บ่นเพื่อนเลยครับโซโมจอครับปล่อยให้เปิดง่ายไปหน่อยแต่ว่ายังดีที่ดูมูย่ามงไม่ตรงกรอบ
ถ้าตรงกรอบขึ้นมาก็มีโอกาสเป็นประตูสูงเลยนะครับเพราะว่าบุญเกียรติพุ่งสุดตัวก็เหมือนจะไม่ถึงแล้วด้วยซ้ำ ชกทิ้งออกมาครับบุญเกียรติ
เควินเปิดโค้งได้สะบัดมงแล้วโอ้โหตีเสมอเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับโนโบรุชิมูระครับโขกตีเสมอกับการท่าเรือแล้ว
นาทีเก้าสิบบวกเก้าแล้วครับ การท่าเรือมาทำประตูตีเสมอได้จากโนบุรุชิมุระนี่คือประตูที่สามของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ให้กับท่าเรือและนี่คือคนที่ช่วยเซฟท่าเรือไม่ให้เสียประตูที่สองนะครับจากจังหวะหลุดเข้าไปยิงของเทียโกอาเวสเขาเป็นคนที่มาขวางเอาไว้ได้คนสุดท้ายเลยนะครับคือถ้าช็อตนั้นเนี่ยโนบุรุชิมุระไม่ขวางเอาไว้นี่ท่าเรือน่าจะตาม สองศูนย์ ไปแล้ว กลายเป็นคนที่พาท่าเรือกลับมาตีเสมอได้นะครับ ดูจังหวะโขกของโนบุรุชิมุระ ไม่ล้ำหน้าแล้วครับ โอ้โหโขกลูกนี้ได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางด้วยนะครับบุญเกียรติ พุ่งสุดตัวแล้วปัดโดนนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ โขกดีมากครับโนบุรุโขกกดลงพื้นเนี่ยครับปัดโดนนิดเดียวครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ ประตูตีเสมอของท่าเรือมาแล้วครับแล้วก็ในช่วงทดเวลานี่ยังเหลือเวลาพอที่จะมีประตูต่อไปด้วยนะครับ มันกันทั้งสนามครับท่าเรือกลับมาตีเสมอได้แล้ว
เราไม่